ตอนนี้นะคะมีแต่ลูกพีชร่วงเด้อลูกพีชร่วงนะคะลูกพีชร่วง ตอนนี้มีแต่ลูกพีชร่วงนะคะ 어디가
뭔가
ตอนนี้มีแต่ลูกพีชร่วงค่ะลูกพีชตำหนิหมดแล้วค่ะอุ้ยบ่พอขายพี่น้อง บ่พอขายจักสิเฮ็ดจังไดบ่พอขายนะคะลูกพีชตำหนิรอ รอบต่อไปเด้อ ตอนนี้มีพร้อมส่งก็คือลูกพีชร่วงค่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะรีวิวให้ดูนะคะไปจิ้มพริกเกลือได้อร่อย 15,000ส่งให้ฟรีนะคะ 15,000ส่งให้ฟรีนะคะลูกพีชร่วงเอาไปกินกับจิ้มพริกเกลือได้อร่อยนะคะบ่าย 3แล้วจักหน่อยรถสิมาแล้ว จักหน่อยรถสิมาแล้วนะคะโอป้าอีก복숭아 이거 까워주세요
뭐 복숭아? 또 들어왔어?
เออ 복숭아 복숭아 ลูกพีชร่วงนะคะไปจิ้มพริกเกลือกินได้อร่อยนะคะเบิงโอ้ยห่อนคักพี่น้อง ร้อนมากมายนะคะว่าสิรีวิวเดี๋ยวเหลืออีก2รัง เดี๋ยวแพ็ค2รังนี้ก่อนนะคะ 15,000ส่งให้ฟรีไม่เค็มนะคะลูกพีชร่วงนะคะ ไปจิ้มพริกเกลือได้อร่อยค่ะลูกแข็งลูกบอบนะคะลูกแข็งเด้อพี่น้องเด้อลูกพีชร่วง มิเท โอเค โอเคลูกพีชร่วงนะคะรังละ 15,000ส่งให้ฟรีค่ะเอาไปจิ้มพริกเกลือได้อร่อยค่ะ มื้อนี้ก็ได้หน่อยจ้ะพี่น้องลูกสวยลูกสวยก็เอาไปส่งเข้าเจ้าแล้วเรียบร้อยนะคะลูกงามๆมันต้องจองเนาะต้องจองถึงจะเอา ต้องจองมันถึงจะได้นะคะบ่จอง มือโอ้ยรถมาแล้วโอ้ยเดี๋ยว
택배 왔다.
สองลัง หนึ่งสอง เนี่ยลูกพีชร่วงพี่น้อง 15,000นะคะลูกพีชร่วงโอ้ย มาเร็วแท้ เนี่ยลูกแข็งลูกกรอบไปจิ้มพริกเกลือกิน 15,000ส่งฟรีบ่เค็ม 15,000ส่งฟรีไม่เค็มนะคะนี่กรอบๆนะคะจิ้มพริกเกลือ มาเร็วแท้ บ่าย 3:30แล้วนะเนี่ย ลูกพีชร่วงนะคะลูกพีชร่วง
안녕하세 요.
15,000ส่งให้ฟรี นี่กรอบๆลูกแข็ง อันใด อันนี้복숭아 떨었어. 복숭아 떨었어요.
오늘 집에 있네요.
네.
이거
아, 남편 집에 있어요.
밭 안 가고.
이 좋은 날 밭에 가서 일하면 사람 죽지.
아 예? 밭 좀
어.
왜 그러? 아.
10kg 이거 복숭아 들었어. 10kg를 3만 원. รถ택배가มาละ 잠깐만. 이거는 복숭아ร่วงนะคะ 15,000นะคะ 15,000 15,000ส่งให้ฟรีคุ้มมากๆเลยนะคะ มันโลนนะพี่น้องมันโลนลูกแข็งนะคะโลนลูกแข็งเอาไปจิ้มพริกเกลือได้15,000ส่งให้ฟรี รถก็มาแล้ว ลูกแข็งไอ้ลูกดิบนะคะลูกดิบจะส้มลูกดิบน่ะจะเปรี้ยว คล้ายๆมักสีดาบ้านเฮา แต่ลูกสีแดงๆจักหน่อยมันจะออกหวานๆนะคะ15,000ส่งให้ฟรีจ้ะ ท่านเด้อพี่น้องบอกเราถา บอกเราถาท่านอยู่เด้ไผเจ้า ลูกพีชร่วงนะคะลูกพีชร่วงจ้า ใครจะเอานะคะลูกพีชร่วง15,000ส่งให้ฟรีนะคะกรอบๆนะคะกรอบๆ เนี่ยสมๆนะพี่น้องเด้อคล้ายๆมักซิดาบานเฮานะคะ นี่ประมาณใส่ลัง5 กิโลนะคะใส่ลัง5 กิโล ใส่ลัง5 กิโลลูกแข็งนะคะไปจิ้มพริกเกลือได้อร่อยมากๆเลยเอาไปจิ้มพริกเกลือได้แซ่บจ้าลูกแข็งนะคะลูกแข็งคือจังหมักซิดาบานเฮานะคะสีเขียวมันจะรสชาติสม สีเขียวจะรสชาติสมเลยจักหน่อยนะคะแซ่บได้ล่ะคือจังหมักซิดา15,000ส่งฟรีเด้อ15,000ส่งฟรี15,000ส่งฟรีนะคะ ถ้าไปสิเอามื้อนี้ท่านได้ให้เราถ่าเหลืออยู่ประมาณสัก5-6 ลัง หรือส่งพรุ่งนี้ ส่งรอบพรุ่งนี้มันก็สายแล้วเนาะบ่าย 3แล้ว ใครอยากได้ลูกพีชร่วงนะคะ5 กิโล 15,000ส่งให้ฟรีนะคะ15,000เด้อ15,000เด้อพี่น้องส่งฟรีบ่รับเคลมนะคะลูกกรอบลูกแข็ง เนี่ยลูกประมาณนี้เดี๋ยวมองเห็นหรือเปล่า โอเคนี่15,000 15,000นะคะ15,000ลูกเขียวเนี่ยเขาจะสม ประมาณนี้ เดี๋ยวแม่ค่ะแพ็คกล่องนี้แม่ค่ะซิมให้เบิ่ง ลูกพีชร่วงนะจ๊ะ ลูกพีชร่วงนะคะคล้ายๆมะบักซีดาบานเฮาสมๆพี่น้องสมๆกรอบๆลูกแข็งนะคะไปจิ้มพริกเกลือได้ ได้แค่กล่องเดียว ชึบชึบชึบ ได้แค่หนึ่งกล่อง เดี๋ยวจะรีวิวให้เบิ่งเด้อ โอ้ลูกมันใหญ่โพด ลูกมันใหญ่เกินไป 얼마예요?
요거까지요?
없어요.
요거 아니에요?
네네. 다 네.
수고하세요.
네. ลังนี่ส่งมืออื่นนะคะ เดี๋ยวมิวจะรีวิวลูกพีชร่วงให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อรสชาติเป็นจังใดนะคะ เดี๋ยวมิวจะชิมลูกพีชร่วงให้ดูนะคะ ว่ารสชาติมันเป็นอย่างไรนะคะ ลูกแข็งเด้อพี่น้องเด้อลูกแข็งนะคะ 15,000ส่งให้ฟรีนะคะ ได้อยู่สองลัง ได้อยู่สองลังพี่น้อง ได้อยู่สองลังส่งมื้ออื่นเด้อมื้อนี้ มื้อนี้นะคะ ตัดยอดแล้ว รถมารับของแล้วนะคะ เดี๋ยวไปล้างก่อนเด้อ หาหม่องว่างก่อน เดี๋ยว เอา โอ้ย ร่วงเลยเห็นบ่ ร่วงลงขี้ดินเลยเห็นบ่ โอเค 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 จะรีวิวลูกพีชร่วงนะคะ รสชาติมันเป็นอย่างไรนะคะ นี่เด้อ มันลูกแข็งเด้อพี่น้อง ลูกแข็งนะคะ บางลูกกะตกกระแทกพื้นนะคะ บางลูกกะเป็นแบบจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นยาง เขาเอิ้นเป็นยางนะคะ แต่ลูกแข็งนะคะ ลูกแข็ง ลูกแข็งนะคะ ลูกแข็ง เดี๋ยวปรับกล้องก่อน โอเค เดี๋ยวมิวเอาไปล้างก่อน แล้วก็อีกอันลูกหนึ่งก็เป็นสีประมาณนี้นะคะ ลูกพีชร่วงนะคะ มิวขายอยู่ที่ลังละ 15,000 ส่งให้ฟรีไม่เคลมนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ มารีวิวลูกพีชร่วงนะคะ ลูกพีชร่วง กินกับแจ่ว นั่นละแจ่ว แจ่ว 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 นี่ จะกินกับพริกเกลือก็ได้นะคะ หรือก็แจ่วก็ได้พี่น้อง แจ่วลาวก็เบิดแล้วแหม โอ้ย หอมคักพี่น้อง แจ่วลาวนะคะ ส้มๆ เข้มๆ เผ็ดๆ นะคะ เข้ากันขนาด เดี๋ยวเอามีดไปล้างก่อนเด้อ ลูกพีชร่วงนะคะ รีวิวลูกพีชร่วงนะคะ มองเห็นชัดหรือเปล่า รีวิวลูกพีชร่วงนะคะ ลังละ 5 กิโล 15,000 ส่งให้ฟรี ไม่รับเคลมนะคะ ลูกแข็งนะคะ ลูกแข็งเด้อพี่น้องเด้อ ลูกแข็งนะคะ โอเค โอเค เดี๋ยวปรับกล้องอันนี้ก่อนเด้อ โอเคนะคะ นี้ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ มันมีขนเด้อลูกพีชนะ เนี่ยไอ้ที่มันนั่นก็ตัดออกจ้ะพี่น้อง เขินว่ามันเป็นแมงมันเป็นแมงตัดออกจ้ะ เป็นแมงนะคะ ตัดออก จะกินเปลือกหรือบ่กินก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้ากินเปลือกเราคล้ายๆบักซีดาบ้านเฮานะคะ คล้ายๆบักซีดาบ้านเฮานะคะ มีความแข็งความกรอบนะคะ มีความแข็งความกรอบจะไปจิ้มพริกเกลือกินได้แซ่บนะคะเนี่ย ถ้ากินเปลือกน้ำคล้ายๆบักซีดา นี่นะคะ พื้นที่มันมีจำกัดเนาะ มันก็เลยบ่ค่อยถนัดปานใด กรอบเด้อลูกกรอบลูกแข็งนะคะมัก ลูกพีชร่วงนะคะ อันนี้จะกินทั้งเปลือกเลยเด้อพี่น้องเด้อ จะกินทั้งเปลือกเลยนะคะ นี่แจ่วอันนี้เบิดแล้วพี่น้อง แจ่วลาวสุกเบิดแล้ว โอ้ยเบิ่ง น้ำลายแตก น้ำลายแตกนะคะ รสชาติออกหวานพี่น้องบ่ส้ม แต่กินเปลือกไปนำมันคล้ายๆหมากสีดาไหม มันจะมีความหอมของพีชไหม ติดหวานเลยพี่น้องติดหวาน นี่ตุ้ยเข้าไป ได้ บ่ค่อยส้มหลาย กรอบ มีความกรอบ บ่ส้มหลาย กินกับแจ่ว แจ่วปลาแดกหรือแจ่วบองก็แซ่บ หรือจิ้มพริกเกลือก็ได้ กรอบ กินเปลือกนำพี่น้อง เปลือกของลูกพีชมันจะมีความหอม มีอยู่สองลัง มีอยู่สองลัง ลูกพีชร่วง 15,000 ส่งให้ฟรีไม่เค็ม 5 กิโล 15,000 ส่งให้ฟรี มีอยู่สองลัง นี่จ้า ลูกเขียว ลูกแดงค่าๆกัน ประมาณนี้ อันนี้ลูกเขียว บ่ส้มหลาย ติดหวาน ติดหวานจักหน่อย บ่ส้มหลายเด้อพี่น้องเด้อ กินเรื่อยๆ กินเพลินๆนะคะ เป็นยาระบายนะ เนื้อลูกพีชนะคะ เนื้อลูกพีชมันมีน้ำ เป็นยาระบายสั้นดีเลยพี่น้อง ใครที่ระบบขับถ่ายยากนะคะ รับหนึ่งโอเคค่ะพี่ โอเคค่ะ โอเคเด้อ เหลือว่างแค่หนึ่งลังเด้อ ลูกพีชร่วงนะคะ ไปจิ้มพริกเกลือได้อร่อยนะคะ 15,000 ส่งให้ฟรีว่างอยู่หนึ่งลังนะคะ ส่งมื้ออื่นเด้อ ลูกแข็งลูกกรอบ แจวเล่าเบิดแล้วไหม แจวเล่าเบิดแล้ว แจวเล่ามันจะออกเข้มๆเผ็ดๆแซ่บแซ่บ กินกับอันนี้มันจะออกเผ็ดๆไหมเผ็ดๆเข้มๆมาที่เนี่ย เนี่ยต่วยไปเลยพี่น้อง เบิ่งเนื้อมัน ลูกพีชดิบพี่น้องลูกพีชโลน ลูกพีชร่วง ลัง5 กิโล 15,000ส่งให้ฟรี เบิ่งเนื้อมันประมาณเนี่ย มอง ว่างหนึ่งลัง ว่างหนึ่งลังค่ะ ว่างหนึ่งลัง หาโล15,000ส่งให้ฟรี โอ้ขายเบิดแล้วจ้ามื้อเช้านี่เก็บขายเบิดแล้วเรียบร้อยนะคะ มื้อเช้านี่มันกระทันหัน ก็คือ โอเคจ้าโอเคจ้าเบิดแล้วเด้อ ลูกพีชร่วงลังละ15,000เบิดแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปเบิ่งอยู่สวนอีกให้อีกรอบจ้า ก็คือมื้อเช้านี้เขาเจ้ามาตรวจสวนเขาเจ้ามาเบิ่งสวนว่าลูกพีชร่วงนะ มันขอประกันได้แต่ว่า ต้องให้เขาเจ้ามาเบิ่งว่ามันโลนหลายบ่ถ้าโลนหลายมันก็จะได้ประกันแต่มื้อเช้าเขาเจ้ามาเบิ่งแล้วมันบ่ได้เด้อมันบ่ได้ประกัน เพราะว่ามันโลนบ่หลาย บัดที่นี่เขาเจ้าตรวจแล้วเรียบร้อย มันบ่ได้ประกันแม่ค้าก็เลยเก็บมาขาย ลูกพีชร่วงนะคะลัง5 กิโล 15,000ส่งให้ฟรีค่ะลูกแข็งลูกแข็งลูกกรอบสามารถเอาไปจิ้มพริกเกลือได้จ้ะ15,000บ่เข้มบางลูกกระตกกระแทกบางลูกกะเป็นแมงบางลูกกะ บ่ค่อยงาม15,000ส่งให้ฟรีบ่รับเข้มนะคะแต่ลูกแข็ง เอาไปจิ้มพริกเกลือได้นะคะลูกแข็งนะพี่น้องลูกสีแดงลูกสีเขียวค่าๆกันไปนะคะ กินได้แซ่บเด้ คล้ายๆหมอซีดาบ้านเฮา แซ่บอยู่ได้ล่ะพี่น้องออกหวานๆนะคะผสมหลาย กรอบเด้อลูกแข็งลูกกรอบนะคะพี่น้อง ลูกแข็งเนี่ยถ้ามันแบบนี้เขาก็ตัดทิ้งพี่น้อง ตัดแล้วข้างในมันก็ประมาณเนี่ยมันเป็นแมงเนาะ มันเป็นแมงมันก็บ่เป็นอีหยังจ้ะ สำหรับคนบ่ซีเรียสเด้อ สำหรับคนบ่ซีเรียสเด้อนี่ลูกแข็งจ้ะลูกแข็งเอาไปจิ้มพริกเกลือได้แซ่บ มันโลนเนาะมันโลนอุ้ย ถ้าเขาเจ้ามาเบิง แม่ค้าว่าสิไปเก็บมาขายเราบัดที่นี่ค่ะถ้าเขาเจ้ามาเบิงว่ามันสิได้ประกันบ่ พอมื้อเช้าเขาเจ้ามาเบิงแล้วโอ้มันโลนบ่หลายแหมบ่ได้ประกันซ้ำ ก็เลยเก็บมาขาย เนี่ยกินเปลือกก็ได้บ่กินเปลือกก็ได้นะคะ อันนี้กินกับแจ่วลาวพี่น้องแจ่วลาว กรอบ กรอบ บ่ส้มหลาย บ่หวานหลาย ลูกนี้มันติดฝาดๆจักหน่อยไหม เพราะว่า บ้านฟ้าเลยจ้ะ มิวพรพันธ์หรือเพจสะใภ้เกาหลีบ้านสวนยองจูได้เลยค่ะพี่ เพราะว่าเวลาแจ้งเลขพัสดุมันจะได้แจ้งง่ายๆเนาะ ส่วนมากมิวขายของอยู่ทางบ้านฟ้าจ้ะ ต่อส่วนจะส่งเลขพัสดุยากๆ ก็คือลูกพีชโลนเนาะ มันแบบว่า มันสุกบ่เต็มที่ มันกะร่วงกะโลน บางลูกก็ติดฝาดเด้อพี่น้องเด้อ บางลูกก็ติดฝาดนะคะ เอาไปกินเพลินๆได้จ้ะ เอาไปกินเพลินๆได้เด้อ บางลูกก็ติดฝาด บางลูกก็ติดหวาน บางลูกก็ติดส้มนะคะ แต่ลูกแบบนี้กินแซ่บๆ ลูกเขียวๆจักหน่อย เขียวๆ แห้งเขียวหลาย แห้งส้มหลาย แต่ส้มแบบส้มบ่ปี๊ดคือจั่งองุ่นน้อยเด้ ส้มแบบละมุนละมุนแหมพี่น้อง นี่ๆ กินกับแจ่วลาว แจ่วลาวก็เบิดแล้ว ยังบ่ได้เอาเข้าเลย กรอบ ลูกแข็ง ลูกกรอบ น่ะ แม่มาเอื้อมไปเบิ่งให้อยู่ เสียดาย เสียดาย โลนแหมพี่น้อง ลูกใหญ่ๆ เห็นไหม มิวก็ มื้อนี้มิวก็ขายไปเบิดแล้วล่ะ มื้อนี้มิวขายเกลี้ยงแล้ว ลูกใหญ่ๆ โลนแหมพี่น้อง โอ้ย เสียดายคัก เปลือกกินก็ได้ เปลือกมีวิตามินนะคะ ต่วยไป แซ่บเด้อ กินแทนของส้มได้ โอเค มื้อนี้สองลัง แจ่วนี่แซ่บเด้อแต่เผ็ด อร่อยแต่เผ็ด แจ่วลาวแซ่บบักคัก แซ่บแซ่บแต่เผ็ด มิวกินเผ็ดบ่ค่อยได้ เดี๋ยวมื้ออื่นไปเบิ่งอยู่สวนให้อีกรอบนะคะ มันหล่นเรื่อยๆแหม มันหล่นเรื่อยๆพี่น้อง แต่ลูกแข็ง ลูกแข็งเด้อพี่น้องเด้อ มิวใส่ลังแบบนี้ให้นะคะ ใส่ลังแบบนี้ให้ มื้อนี้ก็บ่พอขายพี่น้อง รุ่นมีตำหนินะ โอ้ย ได้แค่จักคนเอง ช่วงนี้มันมีบ่หลายเด้อ จักหน่อยมันถึงจะสุกหลาย จักหน่อยมันจะลูกใหญ่หลาย จักหน่อยเด้อ จักหน่อยประมาณสักพุ้นละ 15 อีกประมาณ 3-4 มื้อค่อยไปเก็บใหม่นะคะ เดี๋ยวถ้าเก็บแล้วมิวจะแจ้งเด้อ แต่ว่ามื้อนี้มิวบ่ได้แจ้ง เพราะมัน เขาเอิ้นว่าหยัง แบบด่วนแหม แบบปุ๊บปั๊บจั่งซี้นะ มิวก็เลยบ่ได้แจ้งเลยมื้อนี้ ลูกงามๆ ลูกงามๆ บ่ได้ขายเลย ขายแต่ลูกตำหนิ ลูกพีชร่วงเบิ่ง ลูกใหญ่ๆ เบิ่ง เสียดาย เสียดายเบิ่ง ลูกใหญ่คือหยังเนี่ย ลูกนี่จักขีดเนาะ ลูกใหญ่แล้วมันโลนแหม เสียดายคัก 4 ขีด ลูกนี่ 4 ขีดพี่น้อง ป๊าด ลูกนี่ 4 ขีด ลูก 7 ขีดก็เคยมีเด้อ เนี่ยลูกน้อยๆ แบบนี้นะคะ กรอบๆ ลูกแข็งเด้อ ลูกแข็ง ลูกแข็งนะคะ ลูกแข็ง บางลูกก็ตกกระแทกแบบนี้นะคะ บางลูกก็มันโลนเนาะ อาจจะ นี่เด้อ ลูกเขียวลูกแดงคละๆ กันไป เบิ่งพี่น้อง ลูกใหญ่คัก บางลูกก็เป็นแมงเด้อ ขอคนรับได้บ่เคลมเด้อพี่น้อง แต่ลูกแข็งนะคะ ลูกแข็ง ลูกแข็งนะคะ ลูกแข็ง จิ้มพริกเกลือกินได้นะคะ เอาไปกินแทนหมากสีดาพี่น้อง โอเค โอเค ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ของพี่หยังก่อนนะ สองคนนะทักมาหามิวเด้อ มิวจำชื่อได้อยู่ เออ โอเค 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 เดี๋ยวมิวแคปไว้ก่อน โอเค จึ๊ด แล้วก็อีกพี่คนหนึ่ง LEEEE โอเค โอเค ไปแล้วนะคะ ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วเด้อจ้า